เป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ย มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังด้วยนะครับ ต้นอะไรเอ่ย
ยูฮูพาดู
ต้นหนุมานนั่งแท่น หนุมานนั่งแท่น หรือว่านหนุมานนั่งแท่น ฟังคุ้นหูกันไหมครับ หนุมานนั่งแท่น เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกากลาง เป็นไม้ต่างถิ่นที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ หนุมานนั่งแท่นเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ 1-3 เมตร ลำต้นพองที่โคนต้น ลำต้นอวบน้ำผิวไม่เรียบ ที่ลำต้นจะมีน้ำยางสีขาวขุ่นใส ไม่เหนียวเหนอะหนะ ใบเป็นใบเดี่ยวออกแบบเรียงสลับ ขอบใบเว้าเป็นแฉก 3-5 แฉก กว้างประมาณ 5-15 เซนติเมตร ก้านใบยาวประมาณ 10-20 เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อ ดอกย่อยสีแดง มีผลเป็นรูปทรงกลมรีหรือรูปกระสวย ต้นหนุมานนั่งแท่นเนี่ยนะครับ โบราณเราปลูกเป็นว่านไว้ใช้เป็นยาดูแลตัวเอง เรามาดูสรรพคุณดีๆของว่านหนุมานนั่งแท่นกันครับ ตำราได้กล่าวไว้ว่า หัวใช้บริโภคเป็นยาบำรุงกำลังสำหรับผู้ใช้กำลังแบกหามทำงานหนัก ใช้ฟอกโลหิต ตามพอกข้อมือข้อเท้า แก้อาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกช้ำบวม ยางใช้สมานแผลห้ามเลือด ใช้ทารักษาแผลมีดบาด แผลถลอก ทารักษาฝี และนี่คือสรรพคุณดีๆของว่านหนุมานนั่งแท่น ที่น่าหามาปลูกเป็นไม้ประดับและเป็นยาสำหรับดูแลตัวเอง พบกันใหม่กับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยในคลิปต่อไปนะครับ